ยังไง
คิมมอนกับร็อกครับรู้สึกอย่างไรที่ได้มาเล่นเรื่องนี้ครับ
อ่า
ค่ะ
ก็ รู้สึกดีมากครับมันเป็นอีกหนึ่งบทบาทเนาะ
เออ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มันเป็นอีกหนึ่ง เรื่องราวที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับตัวคิมแล้วก็ร็อกมาก่อนแน่นอนอะเนาะเพราะว่าอย่างร็อกก็เล่นเป็นเขาเรียกว่า
transgender ค่ะ
transgender ซึ่งตัวคิมก็เล่นเป็นผู้ชายที่ชื่นชอบแล้วก็รักกับ transgender เลยเป็นแฟนกัน
ใช่
แล้วในเรื่องก็ต้องเลิกกันพอเลิกกันแล้วด้วยปัญหาของเรื่องของวงการบันเทิงนี่แหละทำให้เลิกกันแล้วก็ต้องตามมาง้อตามมารักอะไรแบบนี้ซึ่งเรื่องราวเนี่ยต้องไปติดตามด้านในแหละ
ใช
นะครับ
่
ใดๆก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่า ความรักเนี่ยมันมีทุกรูปแบบโดยเฉพาะคู่รักแบบผู้ชายแล้วก็ transgender ซึ่งเราก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เผยแพร่เรื่องราวเรื่องนี้ในเรื่องนี้ครับเฟื่องนครน่าดูมากๆ
คิดเป็นไงบ้างกับการรับบทบาทนี้ที่แบบว่าความรักที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยในรูปแบบนี้
ล็อกก่อนไหม
อ่ะดอกก่อน
อ่ะเราก็
ในโดยส่วนตัวล็อกเองนะคะก็เป็น transgender เหมือนกันแล้วก็คือเราเห็นซีรีส์
ดูไม่ออกเลยนะเนี่ยแบบว่าสวยเกินอ่ะ
โอ้ย อุ๊ยขอบคุณค่ะคือเราเห็นซีรีส์ในไทยเงี้ยแบบทำผลิตซีรีส์ออกมานำเสนอสื่อออกมาที่แบบเป็นความรักของ transgender ที่แบบมีความผิดหวังหรือว่าแบบไม่สมหวังในความรักบ้างแต่เรื่องเนี้ยก็
สมหวังหรือเปล่านะ
สมหวังหรือเปล่านะจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะคะทุกคน
ความยากของเรื่องนี้ของคิมก็คือต้องเป็นคนขี้เหวี่ยง ยังไงครับคิม
ด้วย character ตัวละครเนี่ยอย่างตัวเฟื่องนครเขาเนี่ยเขาเป็นตัวร้ายในเรื่องใช่ไหมครับ ตัวผมที่เป็นเฮียกอหรือว่ากรดิตเนี่ยก็คือพระเอกในเรื่องนั่นแหละแต่นิสัยจะตรงกันข้ามสลับกัน
อ่า
คนนั้นก็จะนิสัยดีเป็นตัวร้ายที่น่ารักส่วนผมก็จะเป็นพระเอกที่ขี้เหวี่ยงหน่อย
อ่า
แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นคนร้ายนะครับไม่ได้เล่นเป็นตัวโกงนะเรื่องนี้นะครับก็คือ เขาเรียกว่าแบบแอบแซวๆงานบันเทิงแล้วกันอะไรอย่างงี้นิดๆหน่อยๆนะครับก็ตัวละครนิสัยขี้เหวี่ยงก็ ต้อง research เยอะเพราะว่าพื้นฐานเป็นคนเรียบร้อยมาก ก้าวแต่ละก้าวก้าวศาสนาพุทธอย่างเงี้ยก็ก้าวขาซ้ายก็พุทธก้าวขาขวาก็โทตลอด
เป็นจงกรม
ก็เป็นก็
เป็นเดินจงกรม
เดินจงกรมตลอดครับเข้าฉากก็ต้องแบบ สวดมนต์ก่อน
โอ้ยสวดมนต์
การันตีไหมว่าเป็นอย่างนั้นจริง
เวลาพูดออกมานี่คืออยู่ในซีนอ่ะต้องคอยเก็บดอกไม้
เดี๋ยว
พิกุล
ดอกพิกุล
พี่โกน
นะ
มันร่วงออกมาคือแบบ
อ่า
คำพูดนี่คือแบบไพเราะอ่อนหวานมากๆเลย
แล้วในเรื่องก็คือด่ากราดเลยก็ยากยากอยู่
เรียกว่าเป็น
ได้ความจริงไหมเนี่ย
เออ เรียกว่าเวลาเห็นบทนี่เป็นไงครับคิมมอนเครียดไหม
ไม่เครียดครับแล้วก็ตื่นเต้นที่ได้ทำด้วยรู้สึกได้ระบายอะไรบางอย่างเหมือนกัน ชีวิตจริงเราด่าใครไม่ได้ครับไปด่าในละครแทนก็รู้สึกปลดปล่อยดีครับ
คิว
ส่วนมาก ส่วนมากในละครนี้เขาด่าใครถูกออก
ด่าหมดเลยครับ
หมดเลย
โดนหมดทุกคนนะครับในเรื่องอ่ะ
อันเนี้ยนั่นก็โดน
เราก็โดนเหรอลูก
โอ้โห ก็มีครับ
อ่า
นิดนิด
ช่วงหักเหของความสัมพันธ์เนี่ยก็
เออ
เราก็โดนเยอะเหมือนกันครับผม
ก็มีบ้างค่ะ
อันนี้เป็นการมาเคยมาเล่นด้วยกันครั้งแรกกันหรือว่าเคยเจอ
ครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะครั้งแรกเลยที่ได้มาเล่นกับพี่คิมมอน
เป็นไงครับพอเจอครั้งแรกกับบทบาท
First impression
เออ
ก็อุ๊ยก็คิดว่า พี่เฟิร์นเขาคัดเลือกแบบนักแสดงมาที่แบบ character กับตัวจริงนี่คือแบบคล้ายกันหรือเปล่าที่แบบเป็น first impression อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า แต่พอได้คุยแล้วก็อุ้ยพี่เขาเป็นคนน่ารักตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ด้วยแล้วแบบมีความสุข คือเข้าซีนด้วยกันแล้วก็แบบ ง่ายค่ะทำงานด้วยง่าย
ตอนน้องพูดอยู่ผมหยิกหยิกเอวอยู่เลยเนี่ยที่พูดเนี่ย
ใช่ที่แบบยืนหลังบิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูเจ็บ
แล้วอย่างคู่เรา
แซวแซวแซว
ยังไงบ้าง
อะไรนะคะ
เรามันพิเศษยังไงอ่ะ
ขายหน่อยขายหน่อย
ซีนถึงขั้นอะไรเนี่ย
เผ็ดร้อนที่สุด แซ่บมากๆค่ะ คือคู่ของพี่พอพี่จอมนี่คือฟินจิกหมอนของหนูจิกจนหมอนขาดเลย หมอนขาดแน่นอนค่ะ
มันดูภูมิใจเนาะ
แต่เนี่ยอันนี้คือ character จริงหรือเปล่า
ฮะ
อันนี้คือ
character จริงเมื่อกี้
เมื่อกี้เอาตัวละครในเรื่องออกมาพูด
แล้วเวลาเราต้องเข้าคู่กันอย่างนี้อย่างล็อกเองต้องเขินนะฮะเขิน
ก็มีเขินเขินบ้างค่ะเขิน
ความยากของเรื่องนี้คือเรากำลังฉายจะฉายแล้วในวันที่ 2 ข้างหน้านี้นะครับ แต่เรายังถ่ายกันไม่เสร็จเลย
อันนี้อันไหนจริงอันไหนปลอม
อันนี้จริงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะถ่ายไปแล้วเราก็จะดู feedback ทุกคนไปนะครับ เพราะฉะนั้นช่วยคอมเมนต์มาด้วยว่าอยากให้พวกเราแบบสนุกแค่ไหนเราก็จะจัดให้ได้ เพราะว่าเรา ถ่ายไปฉายไป
อ๋อเล่นตาม feedback
ใช่
ตอนจบก็จะจบตามที่เด็กคนดู
ใช่ครับ อยากให้จบแบบไหนก็เลือกได้เลย ตอนนี้เรายังไม่มีเรื่องจบของเราอยู่นะครับผมก็อยากให้ทุกคนโหวตกันแล้วกันนะครับโหวตมาได้ที่ 2 4 2 4ไม่ห้ามเลย
เราพลิกแพลงสถานการณ์ได้ตลอดเวลาค่ะ ก็ฝากคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะทุกคนว่าตอนจบของเราเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ
แต่ในเรื่องคิมมอนคือเล่นเป็นตัวละครซ้อนตัวละครอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ เป็นตัวละครซ้อนตัวละครอีกทีเป็นละครซ้อนละครละครละครอีกทีหนึง
พอเป็นอย่างนี้เป็นไงฮะสับสนไหมฮะการทำงาน
โอ้ยตั้งแต่ผมอ่านบทเนี่ย ผมรู้สึกว่าละครเรื่องนี้หรือว่าซีรีส์เรื่องนี้มีมิติมากนะครับ คนดูจะ ผม spoil ให้นิดนึงแล้วกันว่าคนดูจะงงมากว่าอันไหนเรื่องจริงในเรื่อง หรือว่าอันไหนเป็นเรื่องของในเรื่องที่เป็นเรื่องจริงในเรื่องอีกทีหนึ่ง จริงๆฮะ เราจะสับสนแน่นอนแต่ว่ารับรองว่า พอเฉลยออกมาแล้วจะตบเข่าฉากแน่นอนนะครับก็เป็นเรื่องราวที่เขาเขียนมาดีมากๆ แค่ตัวนิยายก็สนุกเลยครับ เพราะฉะนั้นดูของจริงครับ แล้วก็ทางทีมงานเขาตั้งใจทำกันอย่างมาก เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สนุกแน่นอน โดยเฉพาะคู่ของเราเนี่ยรับรองว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่คุณจะได้รับความแตกต่างที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
ใช่ค่ะแล้วอย่างพี่คิมมอนเนี่ยคือในเรื่องก็เล่นเป็นแบบเป็นนักแสดง และหนูก็แบบมีแฟนเป็นนักแสดงก็คือแบบคือที่ใส่ชุดวันนี้มาคือเวลาเราจะไปไหนด้วยกันอ่ะคือหนูต้องเอาชุดอันเนี้ยปิดเพื่อแบบไม่ให้แฟนคลับเขาเห็น ไม่งั้นเราแบบคือก็จะมีปัญหากันนิดหน่อยค่ะ
แต่ที่บอกหลังไมค์คือกลับบ้านไปตอนนี้ดึกแล้วนะครับกลับบ้านไปยุงเยอะก็เลยเอามุ้งมาด้วย
เนี่ย
คือ
เอาตัวละครมาพูด
มาพูด
แซว
ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน2
เออ
เอาเปลี่ยนเรื่องเลยเหรอ
กุมภานี้ค่ะ
แซว
ไม่เป็นไร
แซวอุ้ยน้องกัดฟันแล้วอะดูดิ
เออ อ่ะฝากเลยฝากติดตามงานเราสองคนที่
ฝากหน่อย
2 กุมภานะคะทุกคน
เรื่องนี้เลย
on air ตอนแรกแล้วนะคะที่ทางช่องวัน 31 แล้วนะคะแล้วก็ไอชีอีค่ะ
ครับผมฝากด้วยนะครับเฟื่องนครแล้วก็ฝากกระดิษแล้วก็น้ำส้มด้วยครับ
เออ ได้นะเธอฉันขอถ่ายรูปภาพนิ่งก่อน
พี่อาร์มนะพี่อาร์มนะได้อยู่นะ